เออ เนี่ย มีเรื่องจะเล่าให้ฟังเว้ย วันหนึ่งฝันน่ะ ฝันเกี่ยวกับโรงเรียนเราเว้ย แล้วตอนนั้นน่ะ เราไม่รู้เราเป็นอะไร เราไปโดนอะไรมาก็ไม่รู้ เราฝันว่าเราอยู่ในโรงเรียนที่หมอกลงมาก แบบมืดตึ๊บ หลังจากนั้นเว้ย เราก็เดินไปมั่วๆเลย เราก็เดินแบบเห็นโรงเรียนเปิดประตู เราก็วิ่งไปเลย วิ่งไปตรงประตู หลังจากนั้นเราก็โดนรถบัสที่มาจากไหนก็ไม่รู้ชน แล้วเราก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในโรงเรียน ไม่ส่งนะ ส่งมาที่เดิมอะเพื่อน เออ หลังจากนั้นเว้ยรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาปุ๊บก็แบบวิ่งออกไปนอกโรงเรียนเหมือนเดิมแต่ว่ารอบนี้อะนั่งอยู่หน้าโรงเรียนเลยเว้ยเพราะว่ารู้สึกแบบเออถ้าวิ่งออกไปหรือวิ่งออกนอกโรงเรียนจะโดนรถชนก็นั่งอยู่ตรงนั้นเลยนั่งจนแบบคิดว่าเออรอจนเช้าไปเลยดีกว่าจู่ๆเว้ยมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาหาผู้หญิงคนนั้นน่ะใส่ชุดดำไม่ดิใส่ชุดแดงใส่ชุดแดงแล้วก็แบบเดินมาหาเออเขาไม่พูดเออไม่พูดอะไรอะจู่ๆก็แบบเดินเข้ามาหาเราก็ตกใจว่าเฮ้ยเดินเข้ามาทำไมอารมณ์หน้าตาอย่างเงี้ยเพื่อนหน้าตาประมาณเนี้ยเดินเข้ามาหาเว้ยเราก็แบบทักทายเขาเขาจู่ๆเขาก็จ้วงเราเลยเว้ยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไม่พูดอะไรด้วยจู่ๆเขาก็จ้วงเราอะเราก็ตกใจแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆเขาก็จ้วงแล้วเขาก็แล้วเราก็ภาพตัดแล้วเราก็กลับมาที่เดิมเราตกใจแล้วแบบมันต้องมีอะไรแน่ๆอะเราต้องทำอะไรสักอย่างให้มันออกไปได้อะไม่พูดอะเพื่อนผีมันหยิ่งเกินไปที่จะพูดทักทายกับกูสงสัยกูคงต่ำเกินไปตอนนั้นเว้ยเราก็แบบคิดอะไรไม่ออกแล้วเราจะอยู่ในโรงเรียนนี้ทำไมก็ไม่รู้เราก็เลยเดินไปห้องอื่นเว้ยเจอคนด้วยไม่รู้จำหน้าตาไม่ได้เพราะว่ามันนานพอตัวเลยแหละแต่ว่าแบบเจอคนใส่ชุดนักเรียนอะใส่ชุดเหมือนเราเลยนั่งตัวสั่นอยู่ในห้องเราก็ไปทักทายเขาเขาก็ตกใจพอหลังจากตกใจเสร็จปุ๊บเราก็แบบเออคุยว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็พูดว่าเขาเห็นผีเดินอยู่รอบโรงเรียนเลยแล้วเหมือนแบบเขาเจอกุมารทองกุมารทองบอกว่าให้ช่วยเอาพลังคืนมาให้หน่อยโดยการที่ไปจุดธูปสามพิธีในโรงเรียนเออมันเป็นเกม Home Sweet Home เลยซึ่งตอนนั้นเว้ยไม่รู้อะไรเลยเราก็แบบคิดว่าถ้าเราทำได้เราออกไปได้ใช่ไหมเราก็ถามเราก็แบบรู้สึกแบบเฮ้ยถ้าเราทำได้เราก็ออกเราก็จะได้เป็นอิสระเราก็เริ่มเดินหาพิธีซึ่งระหว่างทางก็จะมีผีตามมาผีแต่ละตัวนี่ผีแต่ละตัวก็น่ากลัวแบบน่ากลัวมากแบบบางตัวผีตาถลน บางตัวก็เป็นเปรตไปเลย อะไรอย่างเงี้ย บางตัวนี่แบบลุงแก่ ๆ ตัวผอม ๆ แขนขายาว ตัวซีด ๆ ผิวเขียว ๆ เขามองหน้าเราเสร็จปุ๊บ เขาวิ่งมาด้วยความไวสูงเว้ย วิ่งจนวิ่งแบบวิ่งหนีก็วิ่งหนีไม่ทันแล้วอะ โคตรน่ากลัวอะ วิ่งแบบ 4 ขาอะมาหา แล้วหลังจากนั้นก็แบบบีบหัวแตก แล้วก็ฟื้น แล้วหลังจากนั้นก็แบบจำ แพตเทิร์น อะไรได้ เราก็ทำพิธี พอหลังจากทำพิธีครบ กุมารทองโผล่มา กุมารทองก็บอกว่า เออ เดี๋ยวจะปัดเป่าหมอกพวกนี้จะได้ออกไป พอหลังจากกุมารทองทำพิธี ผีทุกตัวจะวิ่งมาหาเลยอะ วิ่งแบบน่ากลัวมาก แบบเหมือนรู้ว่าอยู่ตรงไหนอะ แล้วแบบเราต้องเอาตัวรอดให้ได้จนกว่าหมอกมันจะหาย แล้วเราก็วิ่งออกไปที่โรงเรียน ทีนี้มันมีอยู่ตอนหนึ่งวิ่งอยู่สะดุดล้ม แล้วมีรถบัสมา แต่โชคดีเว้ยกลิ้งทัน ก็แบบ เออ หลบได้ แต่ผู้หญิงใส่ชุดแดงก็วิ่งตามมาต่อ คือน่ากลัวมาก วิ่งตามมาแบบเหมือนจะฆ่ากันน่ะ แล้วแบบตอนนั้นกุมารทองทำพิธีเสร็จพอดี เราก็แบบหมอกก็หาย ผู้หญิงใส่ชุดแดงก็หายไปด้วย พอหลังจากหายไปเสร็จปุ๊บ เราก็แบบนั่งอยู่ตรงกลางถนนนั้นเลย เราก็แบบเกิดอะไรขึ้นวะ มันจบหรือยัง จู่ ๆ แล้วก็มีแบบรถอะ รถมารับ ไม่รู้รถอะไร แต่ว่าน่าจะรถบัส รถบัสคันสีฟ้า ไม่มีสายว่าสายไปที่ไหน เราก็ขึ้นไปนั่ง หลังจากนั้นเราก็หลับ แล้วเราก็ตื่นขึ้นมาเลย